สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม เอ่อที่ผมเล่นแหละเออ วันนี้เราก็จะมาเล่นโฟเจอร์ นะ เอาอะไรดี เอาอะไรดีจะเอาอะไรดี เอาอะไรดีเนาะเอาอะไรดีเนาะเอาอะไรดีเนาะ เอา เอาอะไรดีเนาะเอาอะไรดีเนาะ เลือกสองแบบเอาแบบแรกแล้วกัน โอเค แรก
You sissified maggot scum have just signed your death warrant.
โอเค เอา ไปเดี๋ยวไปเลย
Time to inform your next
โอเคคือสปาย สปาย มันมีที่ซ้ำอ่ะ ไม่อยากให้มันมีตัวซ้ำเลย เฮ้ยสปายสปายสปาย ในนี้ไม่มีสปาย เออสักจำไปหนึ่งที สักจำไปหนึ่งที
Wave goodbye to your secret crap, dumbass.
โหยยิงไม่ออกกระสุนลืมเติม โอ้ my god กระสุนเรามันลืมเติม
I am going to enjoy killing each and every one of you sorry sacks of scum!
มันไม่มีด่านมันผมต้องกดนะกดด่านสี่ถึงจะ ถึงจะแบบเล่นแบบยิงไกลได้อะ ไอ้ขี้เมามึงมานี่เลย
Maggots! Time to inform your next of kin.
เฮ้อ
If you know what's good for you, you will run.
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง แต่เขาเลือดน้อยอ่ะไม่ไปยิงเขาอ่ะ มาแล้วกั
You sissified maggot scum of your sign our death warrant.
น As there was no one to run. แล้วมันมีเพลงมันแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะ มันควรแบบมีท่าและไอ้แบบมันสวยอะ ใช่ ถ้ามีแบบเนี้ย โอ้ยแล้วยังสนามคอยจะโผล่แบบนี้ตลอดเลย ทั้งเท่าไหร่ก็ห้าโอเค โอ้ยยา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  หมวก อาร์ บี จี ยังซื้อไม่ได้ออกไป เป็น engineer ตั้งแผงหรือเปล่า โอ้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 
Why don't y'all get along before one of you gets hurt?
เล่นกีตาร์
I'm gonna lay you out.
อ้าวมีคนมันเลือก engineer อีกคนหนึ่ง สามว่ะ ตั้งเครื่องเอาเครื่องอะไรดี เอาเครื่องแบบนี้ละกัน สามหัวแล้วกันนะ อุ้ย แล้วคนดูว่ากูดาวอีกอันเสร็จ Oh shit ไม่นะเครื่องของกู มึงทำลายเครื่องกู มึงทำลายเครื่องกู มันจะมาลุมกูแล้วมันจะมาลุมกูแล้วมันจะมาลุมกูแล้ว ปันโกมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้เพื่อนกูพังเลย สร้างเครื่องใหม่สร้างเครื่องแบบตาเดียวแล้วกัน
Time to inform your next of kin. If you know what's good for you, you will run.
สปายเปล่าสปายเปล่า สปายเปล่าเฮ้ย spy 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 ไอ้มันคือ spy spy เกมใช่ spy อ๋อ เอ็งยกกับขาเหรอ ไอ้นี้ มึงช่วยกูก่อนนะเนี่ย กูยังมึงไม่อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันกล้ามาก มันกล้ามาก ซ่อมของเพื่อนยังไม่เพื่อนของเพื่อนไม่ เพื่อนยังไม่เป็นอะไร เวนเอ้ย ซ่อมของเพื่อน มึงอย่าลืมสร้างกู อ๋อ ถ้ามีเบนิกนะมันคงดีอยู่แล้วล่ะถ้ามันมีเบนิกอะ ซ่อมเงาเลย
Inform your next of kin. If you know what's good for you, you will run.
มึงไม่ได้แดกกูหรอก เย้ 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 เสมอ อืมเสมออ๋อข้อเกมมาข้อเกมผิดข้อเกมผิด เข้าใหม่ จบคลิปการที่เป็นเบน เราจะมาเล่นเป็นเบนต่อ